ใจประสงค์สั่งกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงนะครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวสุริยะเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมื่อนี้สิมาเปิดเบื้องราคาสิมาอัปเดตราคาครับว่าจะถือจะแพงยังไงครับไปครับพี่น้องก่อนจะไปเบิ้งน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวสุริยะด้วยครับเด้อไปไปเบิ้งน้ำกันครับผม พอเจ้าขายแล้วติ ขายได้เท่าไหร่ป่ะนี่ สี่หมื่นสาม เวียนเวียดนามหรือไทยซื้อ เวียดทั้งเวียดทั้งไทยเนาะ หาโชคดีแล้วพอเด้อครับผมป้าเพิ่นขายเลยครับสี่หมื่นสามครับ ไปอย่างหล่อมาเมืองนี้เข้า ง่วงงามอยู่ครับเอาสวัสดีครับผมได้มาขายมาซื้อมานี่
มามาขายครับ
เป็นไรขายเบอร์ตี
ขายไปแล้ว
เอาเจ้าท่านโชคดีแล้วสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขาอย่างหล่อมาทางนี้ครับมัน โอ้ง่วงงาม ให้ถามจะข้ามในว่าเปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สามสิบเจ็ดครับ
อ่ะครับผมนี่สาม
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนอืมเปิดไปสามสิบเจ็ดสูงร้อยสี่สิบ
ไม่เอาแล้วแม่กิน
เพิ่นเปิดไว้
เอาลองเลยจบประกันท้องเขา
สามสิบเจ็ดสูงร้อยสี่สิบ ท้องแน่นอน นี่ครับ
ท้องจักเดือนก่อนนี่
ท้องจักเดือน เออ
ธันวาหนึ่งหนึ่ง ธันวา
ครับนี่ครับข้วยงาม นี่ ทางเลาะมาหนีจะเข้าครับผม ไอ้สวัสดีไอ้สวัสดีครับมื่อนี้ไหนมาจากตัวครับมื่อนี้ สองตัวเอาสวัสดีครับผมสองตัว แม่ตีเป็นหม้อเลยครับนี่ แม่สาวสวยสูงเท่าไหร่นอครับมัน
ประมาณร้อยสี่สิบสอง
สูงร้อยสี่สิบสองนะครับนี่สูงร้อยสี่สิบสอง
สาวบิ๊กอุทัย
ลูกสาวเบกอุทัยนี่ครับก้นดีก้นงามครับนี่ สวยงามงามแท้แน่นอนครับควายตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าราคานี้ต่อรองฮะ
ท้องไม่เจ็ด
เอาท้องแล้วตีท้องไม่เจ็ดเดือนประกันพร้อมแมันบ่เพราะว่าตรวจแอนตาซาวเรียบร้อยเนาะนี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดี
อยู่นี่ครับ
ฮะ
เสื่องมันเอาผัวได้หน่อย
<laughs> ฟันน้ำนมเอาผัวตาน้อยเพิ่นว่าท้องเจ็ดเดือนติ ท้องเจ็ดเดือนครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ต่อรองกันได้น้อยเนาะ เอาป่านนี้ห้าเทียตัวนั่นนี่ครับป่านนี้
มันบ่แพงครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
เอามองขายเลยนะครับ
มองขายเลย
หมื่นสามหา
เมื่อนสามหาร้อยควายแม่สาวน้อยเนาะควายแม่สาวน้อยควายตัวนี้ต่อรองกันได้เนาะต่อรองก็ได้เอาจังสิถ้าพ่ถามหลายดอกฝากเบอร์ซะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้า
สองหนึ่งหนึ่งเก้าจากห้อยท่านไหนครับผม
ป๋าเจริญฟาร์มร้อย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮา ครับหลังจากเบิ่งควายงามแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับผมเออ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม นี่ โอ้ควายถึกไงงาม นี่ ย่างรอมาทางนี้ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับหมอนี่ ตัวหนึ่งนะครับนี่สายผูมันบ่ แม่ลูกของตัวไหนนอ เทพบุตร ความสูงเท่าไหนนอครับนี่ ร้อยสามสิบแปดนะครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับก้นดีก้นงามสะโพกดีแข้งขาดีใส่ได้เปิดราคาเท่าไหร่ก็ครับ สี่หมื่นเก้าราคาต่อรองกันได้เนาะราคาต่อรองกันได้นี่ เอาจังสี่ซะสิได้ขายอยู่ดอกฝากเบอร์ซะ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยท่านไหนครับผมเอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับประกาศพี่น้องหลังจากเบื้องห้อยอีกแล้วสิย่างไปเบื้องอีกตัวหนึ่งนะครับผมสวัสดีไอ้สวัสดีครับง่ายเลยมาจากตัวครับนี่ กล้วยมาสามตัว แม่ให้ผูครับนี่ เอาแม่ตัวนี้แม่สูงเธอเลยสูงเท่าใดได้วัดเบื้องไป บ่ท่านไหนวัดเบื้องเอาประมาณสูงร้อยสี่สิบเอ็ดพุ่นนะครับกล้วยตัวนี้ประมาณนะครับ ต่อรองก็ได้เปิดราคาไว้เท่าใดก็ครับผม
สองหมื่นหาครับ
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าต่อรองก็ได้เอาจังซี่ซะถืออกถือใจกับส่งฟรีพุ่นละเนาะ จักโลกก็ส่งฟรีจักโลกก็ อ่ะต่อรองกันราคากันเนาะเอาจังซี่ฝากเบอร์ซะไอ้ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองเก้า สามศูนย์เจ็ดสองจากห้อยท่านไหนครับผม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องเขายางรอไปเบิ่งตัวต่อไปครับไปไว้สักสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับหมอนี่ ตัวเดียวโคโลโอ้คือยังโคโลงามเนาะแม่นบ่ ตาดีตางาม อ่องข้อดี คุ้มฝูงเนาะหมูนี่มันสายเสียบสายเสื่องนี่แม่นบ่ ขันตัวแม่เผือบ่ได้นี่ พี่น้องมันคนหลายครับครับผมนี่ อันพ่อใหญ่อันสักเจ้าเปิดราคาไปเท่าใด เท่าใดก็ สองเพื่อนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับกล้วยตัวนี้ เอา ได้ขายอยู่ดอกความสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบเจ็ดหอดบ่น้อง หอดอยู่เนาะเอาสิพ่อใหญ่สักฝากเบอร์ซะ ศูนย์หกสาม หกศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง ห้าเจ็ดจากห้อย อ่ะจากห้อยสักจังหวัดมหาสารคามเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ป้าครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับมันครับเบิ่งบรรยากาศคนหลายเลยครับ นี่นายห้อยนายทุนทางเวียดนามจักแม่นว่าไทยจักเวียดนามจักเขมรจักเกียวเล่านะครับหลายครับครับปนปะ หลายกันครับมื้อนี้มาย่างเรามาทางนี้ เออนี่นี่คนถือว่าคนหลายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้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 มาบ่มื้อนี้
บ่ได้ครับบ่ได้
บ่ได้มาแม่นบ่ โอ้ครับเอาจังซั่นโชคหมานเด้อเอาสวัสดีครับ พ่อแต่คนรอๆมื้อนี้แม่ <laughs> ป้ายางเลาะมาทางนี้ก่อนครับผม เลาะหาพี่หาน้องซะก่อน โอ้ กล้วยดอนไง ก็เจ้าเปิดเท่าใดถามราคานี้เจ้าเปิดเท่าใด
หายทั้งเลย
<laughs> ค่อยดอนไง โอ้ยอยากต่อรองกันอยู่ครับเวียดนาม เวียดนามต่อรองกันอยู่ครับเบื้องบรรยากาศครับ ก็เจ้าเปิดเท่าไหร่ราคา
เพิ่นห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหก ขยับมาลูกห้าหมื่นหกเวียดนามกำลังต่อกันอยู่ให้อยู่
ห้าหมื่นสอง
เออ ต่อรองกันอย่างหนักเลยครับ ฝากครับพี่น้องเรามาทางนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องเฮา เบิ่งบรรยากาศคนซื้อคนขายหลาย คึกคืนครับคึกคืนว่ามันธรรมดาคึกคักความ เออ หลายคักครับคนมื้อนี้ไปครับยางเลาะมาเบิ่งนี่ครับ เบิ่งข้วยเถิกใหญ่ก็น่าครับนี่โอ้คนก็ยังหุ่มหลายเท่านี้ไหม มึงว่า พ่อใหญ่ ยาย สวัสดีครับเจ้าได้มาจากโตพ่อใหญ่ เท่าใดเจ้าเปิดเท่าใดราคานี่ โอ้เปิดเท่าใดยาย ห้าหมื่นบาทนั่นบ่ ราคาห้าหมื่นบาท เวียดนามกำลังเบิงกำลังต่อรองผู้ สายเสียบสายเสื่องไงครับข้วยตัวนี้ ต่อรองได้น้อยเนาะ ต่อรองได้เปิดไปหาหมื่นเนาะ นี่ครับพี่น้องทนจิตต้นใจโทรถามมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้ดอกความสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่เลยครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะเกือบร้อยห้าสิบคนละควายตัวนี้ก็ได้ก้นดีก้นงาม หางดีอยู่ครับพี่น้องเพิ่นเปิดไปหาหมื่นพี่น้องอย่าได้โทรทักมาเด้อคันโทรซาบ่ท่านเด้เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิถามเบอร์โทรเพิ่นให้ดอกควายตัวนี้เพิ่นเปิดหาหมื่นย่าอ้ายฝากเบอร์จะข้านไว้อ้าย ศูนย์เก้าห้า สามสี่หนึ่ง เก้าสองเจ็ดหกจากย่าอ้ายทางไหนนอ เอาแก่นำจังหวัดมหาสารคามสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องครับวันนี้ยังเราไปเบื้องโตอื่นนะครับท้ายโตใหญ่ๆงามๆให้เบื้องแล้ววันนี้ นี่บรรยากาศครับโอ้คนหลายครับตลาดนัด เอ่อ บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี่ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามนี่คนหลายครับครับผม ไปเบื้องทางนี้ครับผมมัน ไปยังเราไปเบื้องโตต่อไปครับ ได้เยอะหรือยัง
Xin chào.
ฮะ
Việt.
โอ้เวียดนามสวัสดีครับ สวัสดีครับไปเวียดนามขนลอยล้านพันล้านมาเนาะ มาครับยังเรามาทางนี้ครับวัน นะครับ
ถอยกันไป
ควายดอนเพิ่นว่าได้แล้วหาหมื่นหาตกลงกันแล้วเรียบร้อยนี่ครับไปเบิ้ง ควายดอนใหญ่
ขายว่าควายนั่น
ตกลงแล้วห้าหมื่นห้า ตกลงกันแล้วเต้ โอ้ ตกลงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับควายดอนตัวนี้ตอนแรกๆบ่าวสุริยะไทยเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองกันบัดนี้ต่อรองเรียบร้อยแล้วเวียดนามให้ห้าหมื่นห้าตกลงกันห้าหมื่นห้าครับอ่าเอาเรียบร้อยนะครับควายดอนตีประทับตาอย่างดีครับผม ตีประทับตาอย่างดีป้าครับพี่น้องย่างรอไปควายตัวต่อไปครับผมมานี่ พี่น้องหลายเลยครับ อ่ะถือว่าคนหลายครับนี่ คนซื้อคนขายคึกคักครับ คนซื้อหลายเนาะ คนซื้อหลายอยู่มื้อนี้แต่ราคาก็ยังบ่ทันหลายเนาะ เอา
กล้วยงามบ่เขากล้วยงามบ่
เขาบ่ก็ค่อยงามมื้อนี้
บ่บ่ครับบ่
บ่เขาเนาะ
กล้วยงามบ่มี
เอารอเบิ่งจักหน่อยฮะเที่ยเขามาเรื่อยๆยังค่อยเบิ่งน้อยเนาะปะครับพี่น้องเขายังรอมา
สายเบียดสายเบียด
แต่สายเวียดอย่างเดียว อืมนี่บ่เวียดต่อ เวียดตั้งใจพากันเขามาซื้อละ ปะครับพี่น้องให้เราไปเบิ่งตัวต่อไปครับ นี่ครับโอ้คนเขามาหลายครับบ่ธรรมดา โอ้หลายคักดีคนเนาะเอาสวัสดีครับโอ้หลายคักคนแม่เจ้าได้มาบ่มื้อนี่ ขายแล้วบ่เอาเจ้าท่านโชคหมานเด้อ โชคหมานนี่เอาสวัสดีทั้งสอง
สวัสดีครับ
มีแต่คนรูปรอคนรูปรอพอกันเนาะ <laughs> เอา โอ้มื้อนี้เขาหลายคักเนาะคนเนาะ
มื้อนี้
หลายบ่เวียดเขามาหลายเนาะเวียดเขามาหลาย
หลายแต่ว่ากล้วยน้อยมื้อนี้
ข้วยน้อยคือข้วยน้อย
น้อย
ข้วยน้อยเนาะแต่ว่าเวียดเขามาหลาย <laughs> ป่ะ ป่ะ
กล้วยเบิดแล้ว
ว่ามันสิเบิดติแม่นบ่ ป่ะ
มันบ่เบิดดอกครับ แต่ว่ามัน
เออ
อืมเขาให้ถือหลายครับจะบ่มาขาย
เขาให้ถือหลายก็จะบ่มาขายเนาะ เอาเจ้าสั่งขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอาหวัดดียายป่ะเดี๋ยวบ่าวสุริยะยางรอหาพี่หาน้องจะเข้าสักวัน ป่ะพาพี่น้องเฮาพ่อใหญ่พรศักดิ์ เป็นยังไงคุยกันแล้วไป ตัวเท่าไหร่ล่ะเจ้าขายเนี่ย ตัวเดียวสองตัว ป้าสองตัวสี่หกตะกี้ตัวเดียวมันก็สี่หกเนาะ บัดนี้สองตัวห้าหกพอละ นี่เวียดนามกำลังต่อรองเนาะ นั่นกำลังโทรศัพท์หาหมูอยู่ว่าเสียวดีมอเนาะ
ครับจะได้กล้วยผมนะครับ
จะได้แม่นบ่เอาจังสี่ซะ
ว่า
ถามเบอร์ซะบ่ถามหลายดอก
เบอร์เก้ากับเดิมครับศูนย์แปด
ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์ครับ
หกศูนย์ หกเจ็ดเก้าห้าใจอีพอ เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะสวัสดีพอสวัสดีครับ เอาไปพานี่พี่น้องเขายางเรามาทางนี่ บอกง่ายขายของได้พอเด้อ นี่ มื้อนี้บ่ค่อยมีควายงามกว่าไทยควายสายเนื้อเถอะเนาะ
ครับ
สายเวียดมาหลายพอนี่
นี่ก็ว่ามันบ่ควายได้พอเนี่ยเบิ่งหางนี่
นี่ก็งามอยู่นี่
เบิ่งหางไม่พอ
ป้าเดี๋ยวก่อนเบิ่งหางกันนะ
คนมาเบิ่งหางกันเนาะ
โอ้หางงามป้าโตงามแต่พ่อใหญ่พ่อสั่งเนาะ นี่ธรรมดาก็เป็นควายงามหมดเนาะแต่ว่าเวียดมันมาให้เป็นสายเนื้อแม่นบ่ เออขนาดควายงาม สองตัวสี่หมื่นห้าวะติ สองตัวสี่หมื่นห้าเอาป้าครับพี่น้องเฮายางเรามาทางนี้สักก่อน ลอกข้างๆขายแล้วติพ่อ ขายตะลูก เท่าใดล่ะพ่อควายตัวนี้ สามหมื่นห้าต่อรองกันได้เนาะ สายมือสามหมื่นห้าต่อรองกันได้ลูกลูกมันไปแล้วบ่ ลูกขายแล้วโอ้เลี้ยงแต่แม่ใส่แล้วลูกมัน เบิ่งแล้วลูกลูกขายเท่าไหร่พอ ห้าพันห้าพันเสือเนี่ย โอ้ยตะกี้มันเมือนกลัวเนาะ อันนี้ห้าพันเสือเอาลูกลูกห้าพันแม่ขายสามหมื่นห้าเนาะ เอาต่อได้เนาะเอายังเซ่ซะบอกกันม้วนๆนี่แหละฝากเบอร์ซะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ หกแปดสามเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดจากอีพอยังครับผม เอาประวัติเจ้าเก้าเนาะสวัสดีครับมาครับพี่น้องไปเบิ่งกล้วยโตต่อไปครับนี่สามหมื่นหาต่อรองกันเอาโทรไปหาเพิ่นเด้อเดี๋ยวยางสักก่อนเฮ้ย พ่อยสาสวัสดีครับ ได้มาจากตัวมานี่
ได้มาสองตัวมั่วตัวหนึ่งกล้วยตัวหนึ่ง
อ่างวดตัวหนึ่งควายตัวหนึ่ง เอ้าตัวแม่ตัวผูกตัวแม่ตัวเนาะ
แม่ดิ
เท่าใดล่ะเนี่ยเปิดราคาไว้
เปิดราคาไว้ เสียวไปตรวจท้องอยู่
โอ้เสียไปตัวท้อง
คันมันคันมันท้องก็สิบ่ขายสี่หมื่นสิขายอะไรก็นั่น
ขัด โอ้ไข่มันท้องสิบ่ขายสี่หมื่น
แม่น
เออเอาควายตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ห้องสี่หมื่น
ห้องสี่หมื่นสอง
ห้องสี่หมื่นสองราคาต่อรองกันได้
ได้ครับ
แต่ว่าอันบ่าวสุริยาเบิ่งแล้วว่ามันท้องเด้อ
ครับ
เบิ่งแล้วว่ามันท้องใครมันคาดว่าใครมันคาดว่าเพชรท้องหาเดือนนี่ควายตัวนี้
ครับหลายก็นั่น
เหลือว่ากับหลายก็นั่น
ครับ
เอายังเสียซะเปิดไปสี่หมื่นสองต่อรองกันได้ขันไปตรวจว่าไม่ท้องก็อาจสิคุยกันไหมเนาะ
แม่นครับ
จะสั่งก็ให้พี่น้องโทรมาเนาะ
ให้ท้องพี่น้องโทรมา
เอาเอาเบอร์โทรยังพยาสา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
แปดสี่สองเก้า
แปดสี่สองเก้าจากอีพอ
ท้องสาจังหัน
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเอาสวัสดีครับพี่น้องจะได้เฝ้าโทรมาได้โทรสาวบ่ท่านนี่แม่นบ่
แม่น
เฝ้าโทรตัวนี้เนาะ แต่ว่าราคาหาเทียทองยังค่อยคุยกันอีกเทียหนึ่งเนาะอ่าครับผมสวัสดีพ่อสวัสดีครับ ป้าพี่น้องย่างเลาะไปเบื้องควายตัวต่อไปงัวตัวต่อไปนะครับผมนี่พี่น้องหลายครับครับมันเวียดกับเขามาหลายนะครับนี่เวียดเขามาหลายหรือบนธรรมดา เนี่ยต่อกันต่อราคาเลยครับบ่มันต่อขึ้นนี่เวียดเวียดต่อลง เวียดไม่ต่อลงอย่างเดียวเออ เออเดี๋ยวนี้แต่ว่าอันนายทุนนายทุนทางไทยเขาก็ให้ราคาก็ดีอยู่หรอกครับ เออแต่ว่าเวียดต่อลงอย่างดีเดียว ป้าครับพี่น้องยังเลาะไปทางพี่ครับผม ย่างเลาะไปเบิ่งกันนะบัดนี้ มาคือหลายแต่คนเอ้าพ่อใหญ่เสียงสวัสดีครับ ได้มาบ่มือเนี่ย ได้มาจากโตพอ หก ขายไป โอ้จะว่าถอดมามาหกขายเจ็ด เฮ็ดจังไดจังสิได้ขายเจ็ดตัวมาหก โอ้ซื้อต่อเออซื้อมา จะสั่นบ่ถามหลายดอกมือเนี่ย
พวกใดพ่อมามอยแม่นี่ก็จับมันมาขาย
แม่นบ่ <laughs> เอาจังสิถ้าพ่อใหญ่เสียงให้ซอกให้หมาเนาะ เอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับ อีพ่อใหญ่เสียงเว้าควายได้มื้อนี้แม่บ่เว้าแห้ง เออ เอาโชคดีนะพ่อเด้อ ป้าครับพี่น้องเขาย่างเลาะมาทางนี้มันโอ้หลายขาน้อยเนาะคนแม่